มนุษย์สีขาวปฏิบัติธรรม ตอนที่หก นาวาแห่งความทุกข์ ดวงตะวันใกล้จะลับทิวไม้ลงทุกที ความมืดมนเริ่มแผ่ขยาย ปกคลุมพื้นแผ่นดินบริเวณนี้มากขึ้นทุกขณะเช่นกัน เวรบ่ายวันนี้มีเหตุการณ์ที่ชวนสลดสังเวชผ่านเข้ามาให้ได้ยินได้พบเห็นอีกเช่นเคย ประมาณห้าโมงเย็นดิฉันทราบข่าวจากพี่พยาบาลตรวจการว่าเจ้าหน้าที่ห้องยาคนหนึ่งกินยาฆ่าตัวตาย ศพเพิ่งถูกเข็นมาไว้ที่ห้องเก็บศพเมื่อครู่นี้เอง ดิฉันรีบสาวเท้ามุ่งตรงไปยังห้องเก็บศพทันที เมื่อไปถึงก็พบเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหลายคน และญาติผู้ตายกำลังร้องไห้กันอยู่หน้าห้องเก็บศพ ประตูห้องเปิดแง้มไว้เล็กน้อย พนักงานเข็นศพ พยักพเยิดให้ดิฉันเข้าไปในห้อง ดิฉันจึงเดินตามเข้าไปภายในห้อง เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมฟอร์มาลีน สารละลายชนิดหนึ่งสำหรับฉีดป้องกันศพเน่า ให้กับศพยายแก่ๆของผู้ตายและเจ้าหน้าที่ห้องยาอีกคนหนึ่งกำลังฟอกสบู่และอาบน้ำให้ศพอยู่ ดิฉันจึงตรงเข้าไปช่วยถูสบู่ลงบนร่างนั้นและล้างด้วยน้ำจนสะอาด ร่างที่นอนนิ่งอยู่นี้มีอายุเท่ากับดิฉันพอดี ชีวิตแต่งงานของเธอเต็มไปด้วยความขมขื่น เนื่องจากความไม่เข้าใจกันกับคู่ครอง ประกอบกับมีหนี้สินล้นพ้นตัว ในที่สุดเธอจึงกำหนดชะตากรรมของตนเอง หนีความทุกข์ความชุลมุนของโลก ด้วยการกินยานอนหลับเป็นจำนวนมาก และหลับไปกว่าจะมีคนไปพบศพ ร่างนั้นก็แข็งเสียแล้ว ขณะที่อาบน้ำศพอยู่นั้น กลิ่นศพซึ่งเริ่มจะเน่า ก็โชยเข้าจมูก อนิจจา เธอผู้นี้หมดโอกาสที่จะใช้ร่างเพื่อชำระล้างความโลภ ความโกรธ ความหลง และสั่งสมบุญบารมีเสียแล้ว ร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่นี้ น่าเวทนานัก หากเธอรู้สักนิดว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาปมหันต์ เธอคงไม่ตัดสินใจดับชีวิตของตนเองอย่างนี้ พ่อท่านเคยแสดงธรรมโปรดลูกๆว่า แม้เราจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไป แต่สิ่งที่เรายังมีเท่าๆกับคนอื่น คืออนาคตอันยาวไกล ให้เราได้ลิขิตตน ด้วยสมองและสองมือของเราเอง ธรรมะของพระพุทธองค์ต่างหากที่ทำให้เราอยู่กับทุกข์ได้ อย่างอยู่เหนือทุกข์โลกุตระ ไม่ใช่หนีทุกข์โลกันตะอย่างนี้ ครู่ใหญ่ที่ดิฉันช่วยอาบน้ำให้ศพ เมื่อก้าวพ้นประตูห้องออกมา ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ห้องยาหลายคนกำลังร่ำไห้อยู่ คนเราส่วนใหญ่ก็มักเป็นเช่นนี้ บางคนขณะที่เพื่อนมีชีวิตอยู่ ก็ทะเลาะกัน แก่งแย่งแข่งดี แย่งลาภ ยศ และโลกียสุขกัน พออีกฝ่ายหนึ่งตายจากไปก็กลับร้องไห้ เสียใจมากมาย แต่ก็สายเสียแล้วที่จะปลุกร่างไร้วิญญาณให้ฟื้นคืนมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใหม่ ออกจากห้องเก็บศพ รีบตรงมายังหอผู้ป่วย เพื่อนร่วมงานเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนและโวยวายว่า ดิฉันเอากลิ่นศพติดตัวมาด้วย ดิฉันยกมือขึ้นดมจึงได้กลิ่นหอมของสบู่ที่ใช้ถูศพเมื่อครู่นี้ พอดมไปนานๆ ไม่รู้ว่าอุปทานหรือเปล่า มีกลิ่นที่เริ่มเน่าของศพติดตัวมาจริงๆ เกือบทุ่มหนึ่ง หลังจากฉีดยาให้คนไข้ เวลา สิบแปดนาฬิกาได้ไม่นาน แผนกหลังคลอดและนรีเวชก็ได้รับคนไข้ใหม่มารายหนึ่ง เป็นสาววัยรุ่น สิบห้า ปี หน้าตาดูยังเด็กอยู่มาก เธอมารับการรักษาด้วยอาการปวดท้องน้อย แพทย์วินิจฉัยว่า เป็น Acute Pelvic Inflammatory Disease อวัยวะในอุ้งเชิงกรานอักเสบ มักเกิดจากเชื้อซิฟิลิส จากประสบการณ์ดิฉันทราบทันทีว่า เธอเป็นหญิงบริการ หลังจากฉีดยาบรรเทาอาการปวด และยาฆ่าเชื้อให้แล้ว เธอก็เล่าให้ฟังว่า บ้านเกิดอยู่จังหวัดชุมพร พ่อเสียตั้งแต่เธอยังเล็กๆ แม่มีสามีใหม่ ครั้นพอเธอโตเป็นสาวรุ่น ก็ถูกพ่อเลี้ยงรังแก ความเสียใจทำให้เธอหนีเตลิด มาจนถึงที่นี่ และได้ทำงานในสถานบริการแห่งหนึ่ง ดิฉันถามว่า แล้วหนูไม่ลำบากใจหรือ เวลาทำงานน่ะ เธอตอบว่า ก็ทุกข์ใจค่ะ หนูนอนร้องไห้ทุกคืน อ้าว แล้วทำไมไม่หาอาชีพใหม่ทำล่ะ เธอตอบว่า ก็เพื่อนๆของหนูเขาว่า มึงนึกหรือว่าสังคมเขาจะยอมรับมึงอีก กูว่าไหนๆเลวแล้วก็เลวให้ตลอดไปเลย รวยเมื่อไหร่แล้วค่อยคิดเลิก หนูก็เลยเชื่อเขาค่ะ ดิฉันพยายามหว่านล้อมให้เธอเปลี่ยนอาชีพใหม่ ไหนๆชีวิตเดิมของเธอก็อาภัพพออยู่แล้ว ทำไมจึงต้องหาอาชีพที่เติมความอาภัพให้ตนเองเพิ่มขึ้นไปอีก ดิฉันรู้สึกสงสารคนไข้หญิงบริการคนนี้ขึ้นมาอย่างจับใจ ปราชญ์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า พระจันทร์เสี้ยวยังมีวันเต็ม ชีวิตมนุษย์ใช่จะมืดมนเสมอไป แต่ปราชญ์ผู้กล่าวคติพจน์นี้จะทราบหรือไม่ว่า ชีวิตของคนบางคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ความมืดมนอนธการจนชั่วชีวิต อย่างที่ไม่เคยจะได้พบแสงสว่างในชีวิตบ้างเลย ห้าทุ่มกว่า ขณะที่ดิฉันเคลียร์งานเวรบ่ายเรียบร้อยแล้ว ช่วงที่พยาบาลเวรดึกยังไม่ขึ้นมารับเวร ดิฉันก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ โดยการเดินตรวจผู้ป่วยทั่วแผนกอีกครั้ง ปรับหยดเลือดและน้ำเกลือให้เหมาะสมกับอาการของคนไข้แต่ละราย ผู้ป่วยแต่ละคนนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง และบางเตียงก็เอาญาติขึ้นไปนอนด้วย บางเตียงญาติก็นอนอยู่ใต้เตียง พอเดินมาถึงเตียงที่ ยี่สิบหก ภาพที่เห็นตรงหน้า ทำให้ดิฉันชะงัก ตรึงอยู่กับที่ ปล่อยความคิดให้โลดแล่นไปอย่างรวดเร็ว คนไข้หญิงวัย สี่สิบแปด ปี เธอมาคลอดบุตรคนที่หกที่นี่ ร่างของเธอนอนนิ่ง หายใจระรวยแผ่วเบา ดวงตาคู่นั้นหลับไม่สนิทนัก เปลือกตาเปิดครึ่งหนึ่ง เห็นตาขาวทั้งสองข้างอย่างไม่ตั้งใจ แก้มตอบบนใบหน้าเรียวเล็กนั้น เผยให้เห็นกระดูกโหนกแก้ม ที่แหลมนูนขึ้นมาได้อย่างชัดเจน อะไรก็ไม่น่าสะดุดใจเท่านั้น ฟันบนทั้งแผงที่เขยินออกมา จากปากที่อ้าค้าง ฟันทุกซี่ ดำเหนี่ยงเพราะกินหมาก น้ำหมากบางส่วนไหลย้อยเยิ้มไปที่มุมปากข้างหนึ่ง มือทั้งสองที่ยกขึ้นประสานไว้บนหน้าอกนั้น มีแต่หนังหุ้มกระดูก มีเส้นเอ็นขึ้นปูดโปนอยู่ทั่วไป ขณะที่ยืนปลงสังเวชตอดซากเห็นอยู่ตรงหน้า ดิฉันก็ถามตนเองซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า อะไรกันนี่ มีลูกมาได้ยังไงต้องหกคน เขามีสามีได้ยังไงน่ะ ดูสินั่น กินหมากปากเปรอะ ฟันดำมะเมื่อมอย่างนั้นน่ะ ร่างก็มีแต่หนังหุ้มกระดูก ผมแห้งแข็งยุ่งเป็นกระเซิง สามีของเขาเป็นคนประเภทไหนน้อ เขามองข้ามอสุภะอันมากมาย บนร่างนี้ไปได้ยังไง อนิจจา ความหลงไหลในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสนี่เอง ที่ทำให้มนุษย์เวียนว่ายตายเกิด ตามอุปทานและแรงกรรม ที่ตนไปก่อไว้ด้วยความไม่รู้ทั้งสิ้น ตราบใดที่พวกเขายังไม่ได้พบสัจธรรม และนำมาฝึกขัดเกลาความหลง อันครอบคลุมจิตวิญญาณอยู่ให้เบาบางลง และรู้กุศลอกุศลอย่างชัดเจน ชีวิตของพวกเขาเหล่านี้ จะยังหลงวนว่าย ทุกข์ทรมานไปตามแรงวิบากกรรม อันตนได้ก่อขึ้นไว้อย่างมากมาย อีกนานเท่าใดกันหนอ มองฝ่าความมืดไปยังลำน้ำท่าจีน ซึ่งไหลผ่านโรงพยาบาลด้านทิศตะวันตก สายน้ำที่ไหลผ่านไป ไม่เคยหวนกลับ ดุจเดียวกับกาลเวลาที่เสียไปแล้ว จะเอาคืนมาอีกไม่ได้เช่นกัน เรือลำเล็กๆ ลอยตะคุ่มตะคุ่ม ไหลล่องลงใต้ ตามแรงแห่งกระแสน้ำ เปรียบเหมือนชีวิตมนุษย์ ที่ลอยอยู่ในสายธารแห่งสังสารวัฏ การที่ดิฉันได้เกิดมาทำงานเพื่อบรรเทาทุกข์ให้เพื่อนมนุษย์ ได้พบสัจธรรม และได้ขัดเกลาจิตวิญญาณของตน ประสบการณ์ที่ผ่านมาแต่อดีต ได้พบเห็นมวลมนุษย์ ซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานมากมาย ทำให้ดิฉันตระหนักอยู่เสมอว่า มนุษย์คือเพื่อนร่วมทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย มนุษย์มิได้มีไว้เพื่อให้รัก มิได้มีไว้เพื่อให้ชัง หากมีไว้เพื่อให้เราฝึกตัดรัก ตัดชัง มีไว้เพื่อให้เราได้ฝึกเป็นผู้ให้เท่านั้น และพร้อมกันนี้ดิฉันได้ตั้งจิตไว้เสมอว่า ไม่ว่าเราจะต้องเกิดมาอีกกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ขอให้นาวาชีวิตของเรา คือนาวาที่รับใช้เพื่อนมนุษย์ ให้บรรเทาและรอดพ้นจากความทุกข์ ทั้งกายและใจ ทุกภพทุกชาติด้วยเถิด ก่อนที่จะหันหลังกลับมาที่เคาน์เตอร์พยาบาล เพื่อเตรียมส่งเวรให้เวรดึก ก็ย้ำเตือนตนเองอีกว่า อุดมการณ์นี้จะสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อเราได้ช่วยตนเองให้อยู่เหนือทุกข์ให้ได้ก่อนเท่านั้น ลูกไกลพ่อ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าสามสาม หนังสือพิมพ์สารอโศก อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองห้าสามสาม